เปิดวังพันล้าน ไก่วรายุฑ ยอมเปิดตัวภรรยาและลูกแท้ๆ ผู้หญิงเด็ดก็ไม่แน่ลั่นเลยเกือบฟาดดาราหญิงคนดัง ไก่วรายุฑผู้จัดละครชื่อดัง เจ้าของวังวรา เปิดบ้านสุดอลังการดาวล้านดวง สมฐานะให้รายการตีท้ายครัว ไก่วรายุฑเปิดบ้านสุดหรูที่ใช้ในการถ่ายทำละคร สวยราวกับวังตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมเปิดใจถึงเส้นทางในวงการบันเทิง ที่โด่งดังสุดๆจากการเป็นนักแสดง จนถึงขั้นถูกแบนห้ามออกทีวี สี่ถึงห้า ปีว่า ตอนนั้นห้ามออกทีวี เพราะกลัวคนจะเลียนแบบการเป็นกระเทย เล่นสงครามพิศวาส สมัยนั้นละครดังมาก บทอีออสได้รางวัลตุ๊กตาทองมหาชน คนทั้งประเทศโหวตให้ จากนั้นงดวรายุฑห้ามออกโทรทัศน์ ห้า ปี ขณะพาชมวังวรา น้องๆคนสนิทในวงการโผล่มาเซอร์ไพรส์ ทั้งติ๊กเจษฎาภรณ์ กิ๊กสุวัจนี และบุ๋มรัญญา สร้างเสียงฮาย้อนเรื่องราวในอดีต ไก่เผยเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง ก่อนจะมาเล่นละคร ก็ไม่รู้ตัวว่า หรืออะไร เพราะตอนนั้นก็มีแต่เพื่อนผู้ชาย ถามว่าแล้วตอนนี้ชอบผู้หญิงไหม ไก่วรายุฑบอกทันที ถ้าเด็ดๆก็ไม่แน่นะ เคยบอกตุ๊กดวงตา ถ้าเธอไม่จุดๆๆ ฉันฟาดไปแล้วนะ พูดแบบนี้ทำเอาน้องๆในวงการบอกนึกภาพไม่ออกตอนที่พี่ไก่เป็นเพลย์บอยจีบหญิง บุ๋มรัญญาและหนุ่มกรรชัยถามว่ามีลูกด้วยตอนนี้อยู่ไหน ไก่วรายุฑยอมรับว่ามีแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่รู้เขาไม่ให้เจอเลย ลูกที่เกิดตอนสมัยเที่ยว ลูกจริงๆไม่เจอเลย ถามถึงเวลาเจอผู้หญิงจีบ ผู้หญิงทำยังไง ไก่บอกก็ปกติ ไม่ถึงขนาดที่เราต้องเป็นผู้ชายสุภาพเรียบร้อย แมนหล่อ อยู่ช่างศิลป์ สาวนาฏศิลป์ตบแย่งกัน ไปถามประวัติได้เลย คนดูรายการหลายคนก็ชื่นชมว่าเรารักมั่นคง หมดใจ แม้จะไม่ได้ครอบครอง อย่างที่พี่บอก ขอให้พี่มีคนรัก ถ้าไม่มีคนรักแล้วจะอยู่แบบว้าเหว่ว่า เฮ้ยจะรักใคร วันหนึ่งจะคิดถึงใคร วันหนึ่งจะอะไรยังไง แต่เรามีแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันก็มีความสุข จะขอรักจนวันตาย นี่แต่งเพลงให้เขาเพลงหนึ่งนะ เพลงอยู่ในละครเรื่องแค้นเสน่หา ชื่อเพลงแค่ในใจก็พอ เคยฟังไหม มันอยู่แค่ในใจก็พอ ไม่ต้องมาอยู่ที่ตัว